ฉากเหมือนเมื่อนั่งกินส้มกันเลยนะคะกินส้มออกรายการกันอ่ะหนาแน่นอนต้องลอยดิ
<laughs> ใช่ อุ้ยอันนี้ไม่ต้องลอย
โอ้ เพราะว่าลูกนี้มันใหญ่กว่าเลยความหนาแน่นน้อยกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจริงไหม
สวัสดีค่ะนี่หนูเองนะคะ
สวัสดีครับพ่อหนูพริ้มนะครับ
อืมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะคะอ๋อทำส้มลอยน้ำเหรอคะ
อืมวันนี้เราเหมือนฉากเหมือนเมื่อนั่งกินส้มกันเลยนะคะกินส้มออกรายการกันนะวันนี้กลับมาพบกับพริ้มแลบกันอีกครั้งนะครับเราจะมาทดลองกันเรื่องส้มลอยน้ำ
อืม <laughs> ใช่ ส้มลอยน้ำในเห็นว่าให้นี้อยู่ด้านสุดแล้วค่ะส่วนนี้อยู่กลางนะคะส่วนนี้อยู่ด้านบนสุดนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น ผู้ชมไม่รู้เรื่องเมื่อกี้เราเตรียมกันนอกรอบเฉยๆวันนี้นะครับเราจะมีส้มนะครับมาลองเอาส้มมาลอยน้ำกันอุปกรณ์ง่ายมาก ส้มครับส้ม
กับถ้วยสูงๆนั้นกว้างๆหนาๆ
อ่า ส้มนี่เราเราเอามาสามลูกเอามาสามลูกเพื่อที่จะได้ลูกให้มันพอๆกันเนาะลูกเลือกให้ลูกมันขนาดพอๆกันแล้วก็เอามาลองปลอกเปลือกก็คือส้มลูกแรกเลยเต็มเต็มลูกไม่ได้ปอกเปลือกเลยนะครับส้มลูกที่สองปอกเปลือกไว้ครึ่งลูก แล้วก็ส้มลูกที่สามปอกเปลือกหมดเลยทั้งลูกนะปอกเปลือกหมดเลยทั้งลูกอุ้ยมันจะหลุดแล้ว ครับส้มลูกที่สามก็ปอกเปลือกหมดเลยทั้งลูกแล้วเราก็มี ขวดใส่น้ำขวดสูงๆขวดสูงๆหน่อยอันนี้เราเอาขวดขวดน้ำน้ำดื่มมาตัด
ยังกับถ้วยดื่มน้ำรวมเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อ่ะ เอา เอาเอาขวดมาตัดนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งทีนี้เราจะลองเอาส้มใส่ลงไปแล้วก็ดูว่า มันลอยน้ำไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราถามกันก่อนเราถามกันก่อน เราถามกันก่อนว่าเรามีส้มสามแบบสามลูกแบบเนี้ยหนูพริ้มคิดว่าถ้าใส่ลงไปในเนี้ย มันจะลอยสามลูกเลยไหมหรือมันจะจมสามลูกเลย
ขอเขียนก่อนนะคะ
อ้าวเมื่อกี้เห็นว่าคิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลูกเนี่ยยังไม่ได้ปอกเปลือกเลยมันดูจะใหญ่สุดเนาะ
นี่ว่าลูกเนี้ยต้องจม
อ๋อเพราะมันมีมันมันใหญ่สุดใช่ไหมเปลือกยังไม่ได้แกะออกเลย
ไม่ใช่ค่ะคิดว่า ด้านด้านนอกอะค่ะมันใหญ่มันก็เลยมีความหนาแน่นน้อยมันก็เลยจะจม
อ้าวหนาแน่นอนต้องลอยดิ
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องลอย
อ้าว
นี่ค่ะ
อ้าวแต่ว่าอันนี้มันใหญ่กว่ามันมันมีเนื้อเยอะกว่าอันอื่นเลยนะมีเนื้อเปลือกด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะแต่พอมันใหญ่มันก็จะมีความหนาแน่นน้อยค่ะ
อ๋อแต่ใหญ่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องความหนาแน่นน้อยเสมอไปนะแล้วอย่างนี้แปลว่าลูกนี้จะจบลูกนี้จะลอยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกไหนเป็นยังไงต่อ
ลูกนี้จมส่วนลูกนี้ลอยอยู่กลาง
โอ้ เพราะว่าลูกนี้มันใหญ่กว่าเลยความหนาแน่นน้อยกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจริงไหมอย่างนั้นเราก็ควรจะเอาลูกที่คิดว่าจะจมไว้ก่อนถูกปะ
โอเคค่ะงั้นหนูจะโอ้ยลูกนี้มันจะแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆนะ ก็เดี๋ยวเพลินเมื่อกี้ส้มมันจะแตกก็เลยไปเปลี่ยนลูกมานะครับเดี๋ยวลองดูเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอา ส้มหนูพิมพ์บอกว่าไงนะลูกไหนจมนะ
เอิมลูกนี้จม
ลูกที่ปอกหมดจะจมถูกไหมคะแล้วก็ลูกที่ไม่ปอกเลยจะลอยแล้วก็ลูกที่ปอกไปอันนี้ก็ไปไปไปปอกเพิ่มหน่อยนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ เฮ้ยมันจะแตกแล้วค่ะ
เออไปตอกไปปอกเพิ่มมาหน่อยนึงให้มันมีเปลือกติดอยู่หน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวลองดูอย่างนั้นเราเอาที่คิดว่าจะจมลงก่อน
นี่แหละค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 ช้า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 
จมแน่นอนค่ะ
อ่ะปล่อย
เดาไว้แล้วนะ
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มมันจะลงมันลงของมันเองอ่ะ
แล้วจากนั้นก็ตามด้วยอันนี้นะคะ
เห็นไหม อ่าตามด้วยอันนี้ ลอยช้าๆลงช้าๆแต่ก็ลงเนาะ ลงช้าๆแต่ก็ลง
ตึ้ง
ตุง
และอันนี้นะคะ
บุ๋ม ลอย
ไม่เหมือนกับเพื่อนๆเลยอะค่ะเนี่ย
เออไม่เหมือนกับเพื่อนๆนะครับก็ เราก็จะเห็นว่าแปลว่าหนูพริ้มทายถูก แปลว่าหนูพริ้มทายถูกก็คือส้มที่ปอกเปลือกแล้วมันก็จะจมนะครับส่วนส้มที่ยังไม่ปอกเปลือกมันจะลอย หกเลอะหกเลอะมาฟังกันก่อนทำไมส้มไม่ปอกเปลือกถึงลอยน้ำอ่ะ
เพราะว่ามันมีอากาศเบาด้านใน
อืม
ส่วนอันนี้มีอากาศหนักอยู่ด้านในมันก็เลยจม
สิ่งที่อันนี้กับอันนี้มันต่างกันที่อะไร
หนักกับเบา
ก่อนจะหนักกับเบาไออันเนี้ยกับอันนี้ต่างกันตรงไหน
เปลือกกับไม่มีเปลือก
เออต่างกันที่มีเปลือกกับไม่มีเปลือกแปลว่าส่วนที่ทำให้หนักกับเบาไม่เท่ากันคือ
เพราะใหญ่นะคะมันจะมีอากาศหนาแน่นน้อยแต่เล็กมันจะมีอากาศหนาแน่นเยอะมันก็เลยเล็กก็เลยจะจมนะคะแต่ใหญ่ก็เลยจะลอยนะคะ
อืม ก็คือเปลือกนี่แหละเป็นตัวปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันจมหรือลอยแปลว่าเปลือกเนี่ยมันทำให้ส้มมีความหนาแน่นน้อยลงแปลว่าเปลือกมันฟูๆค่ะก็คือข้างในเนี่ยถ้าเกิดแกะส้มก็เห็นว่าเปลือกข้างในมันฟูๆใช่ไหมก็คือมันมีรูพรุนมีอากาศแทรกอยู่เป็นเหมือนฟองน้ำฟูๆดังนั้นแม้ว่ามันจะดูใหญ่แต่มันไม่หนัก พอหุ้มเนื้อส้มไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเบา ใช่ไหมมันเบา พอใส่ลงไปในน้ำมันก็เลยลอยน้ำ พอแล้วแกะ
ร้อยค่ะ
เปลือกออกจนหมดเหลือแต่เนื้อส้มข้างในมันไม่มีส่วนฟูๆอยู่ละ มันก็ความหนาแน่นมากมันก็หนักก็จมน้ำลงไปพอเราเอามาลองใส่เรียงกันไป
จม เลย เดี๋ยวก่อนนะคะแต่พอเราไม่แกะเปลือกมันก็วู้ลอยส่วนเราแกะเปลือกนะคะแวว
อืม
แววแววแวว
อันนี้เราเราปอกเปลือกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เมื่อกี้หนูพริ้มก็จะเห็นว่าลูกที่สองเนี่ยแม้เราใส่ลงไปเนี่ยมันจมแต่มันก็จะจมช้าเมื่อเทียบกับลูกแรกที่มันจมวูบลงไปเร็วๆเลย
มันจมบู
ลูกที่สองมันจมช้าๆนะครับถ้าเกิด
แต่นี้
ปอกเปลือกให้ดี ให้ไม่เยอะหรือน้อยจนเกินไปนะส้มลูกนี้มันน่าจะลอยอยู่แถวนี้ได้ นะครับโอเคอย่างนี้การทดลองวันนี้เรื่องส้มลอยน้ำเดี๋ยวจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายทางบ้านกันดีกว่า
บ๊ายบายค่ะเลยค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปกินส้มแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กว่าจะหาลูกที่มัน ไม่จมมากได้ สุดท้ายก็จมอยู่ดี <laughs>